มามากินซาบูกัน เฮ็ดเองเด้อนี่พี่น้อง
นั่นแก้วเอาไว้ทั้งคุณบ่ถึงแก้ว
ฉลองวันเด็ก Happy Birthday วันเด็กครับผมพวกนะ
เอาจาน
หลังจากที่พาไปเที่ยวเมือง
เกลือมา เอาผักถึงวะ
เอาผักลง
เมืองเขาเต้นเขาหยังแล้วพาไปเมือง
ไม่หนีเลยเนาะ
เออมันห่อนมันห่อนแล้วข่อย
สัตว์ ไป ศาลากลางศาลาลอย
ซ่อนได้ปะ
เขาเจ้าเต้นเขาเจ้าเปิดเพลงเอ้ยนี่นี่เต้นมาสั่นพี่น้องแต่ว่า
เอาซ่อนให้ยายหน่อย อ่ะจุ่มมันเอ็ดเนี่ยจุ่ม
หันมันวุ่นวายโพดก็เลย บ่ได้ถ่ายให้มึง ส่งยังแวดแฟดยังบอยว่าสั่นนะ
มาเจ้า
มื้อนี้แพรวาก็เลยซื้อหมู
มาเฮ็ดเอง
ซื้อหมูมาเฮ็ดเองเพราะว่า
เอาเอาผักลงนะแม่ลูก
ยิ้มลงหันละลูก
จิ้มจิ้มจิ้มน้ำมันค่าเดียวมันก็ฮ้อนดอก
เอาผักลงก่อนลูก
เปิดแล้วบ่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไฟ บ่แม่น
อีน้องอีน้องอีน้องไม่อย่า
ไฟ ไฟอยู่ปลักนะ
หัวอย่าบังหลายลูก
ฮะมา
ให้ยายหน่อยถ่ายคลิปก่อน
จิ้มกับพิมพ์เลย
อืม
เออน้องไม้น้องพิมพ์มาสั่น
อืม
พี่บ่ทันได้เบิดพี่แม่เอาให้พี่ เอาไหม
พิมพ์ ตังให้จิ้มมานะ แต่ละคน
โอ้สมพ่อลูกข่อยเผ็ด
เป็นหยัง
มันเป็นแบบพริก
เจ้าของเป็นคนซื้อ
รสพริกบ่
เออ
รสพริกเอาเอาหมูให้
แม่แม่เอาหมูให้
โอ้มันเผ็ดบ่ลูก
แมน
อุตส่าห์อยากกิน
โอ้เผ็ดอีหลาเผ็ดอืม
ผมเป็นคน
โอ้
สมพ่อเขา
ซื้อ
เผ็ด
ว่าตั้งแต่ลูกข่อยอันปวดเขียวบ่แม่น
พักกันคือว่าลง
โอ้เผ็ดน้องเน่เผ็ด
ก็แค่ลูกกูเผ็ด
เอาตะเกียบผู้ใดว่าท่านใดแม่ได้แล้วบ่
อีแม่คือไก่แท้เอาแม่
อืมแต่เหนียวเด็กน้อยมันยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้
เดี๋ยวแม่ทำให้นี่นี่แม่ทำให้
อืมเผ็ด
ตะเกียบได้ไปพี่
พอมึงเป็นนะจุ่มให้ลูกแม่เขาว่า
แกะใส่เลย
ได้ปะ
ใส่ ใส่เลย ถ้าพี่น้องกิน ข้าวชาบูป่ะแม่
ตาบู
ชาบูหมูจุ่ม
เออชาบูหมูจุ่มให้ ยายาและหลานกินวัน
วันเด็ก
วันเด็ก บ่มีหยัง ป้าสิพาไปกินข้าวเหนียวส้มตำนั่นล่ะ กินดูแล้วนะเอ้า
โอ้ยโอ้ยตก
นี่เน่เดี๋ยวแม่แม่เอาให้อยู่ลูก
ไปมามา
เอา
เดี๋ยวมันหล่นอยู่
เอาเอาเส้น
มันเผ็ดดิ
เส้นข่อยเอาลงหลายแล้ว
เอาเอานี่ให้มันบ่
ข่อยเอาลงในพี่เบิดหลายแล้วหันละ
อันนี้ไหม
เออ
ข่อยเอาลงในนี่แล้ว
เอาให้อีเน่ไหม
อันนี้อีลากินบ่ได้มันเผ็ด
มันเผ็ดลูก
มันหยังเรา
นี่แม่เอาหมูให้แม่เอาหมูให้แม่เอาหมูให้
เพิ่นสิอันเอาอยู่แต่ว่าบ่ทันใจเพิ่น
เอาอันใดลูกเอาอันใด
ว่าแม่นอันนี้มันบ่เผ็ด
เอามันคือสาดเนี่ย
กำลังเดือดอยู่
เดี๋ยว คลิปโดนโพด ตัดคลิปก่อน
ก็เป็นจังซั่น ก็ถู
มันบ่ทันใจมัน
บ่นอนอิ่มนอนนิดเดียว
ให้ละหมู
เดี๋ยวนี้ไปนอนไหม
จาก จากเสมา
เห็นหมูมันบ่พิมพ์
บอบอกเลยว่าหมูสีเสีย
จากบ้านโดงลงมานี่เนาะนอนบาดก็มาตื่น
หมูสิ
โอ้
ผู้ใดเอาหมูอีหลาแม่วะ
แม่นก็มานอนต่ออีก
นั่นนั่นน่ะได้แล้วได้แล้วอู้
โอ้ โอ้โห
โอ้
ได้แล้วค่ะ
มันอยากนอน
เอาลูกอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาลูกจ๋า
นี่ อืม
ป้า
ได้ก่อนใครเลย
กินน้ำเนี่ยวะ อุ้
โอ้
ยเก่งจังเลย
ได้ก่อนใครเลย
อืม
พี่พิมพ์ยังไม่ได้กินสักอันเลย
อืม
น้องเน่ได้กินก่อน กินเลย
ผีมานางผีมา
เอาลุยเลย
ได้ไป ลุย
เปิดระบบ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เดือดแล้ว
เอ๊ะ
พิมพ์จุกเลยดิ
เอ๊ะ
คีบเอาลูก
เขาพิมพ์สุกแล้วบ่จุ่มเอาจังซี่
ไม่แพ้หมูแล้วเสีย
เอาให้น้องซื่อๆ
หมูกินอาหารละกินเลยลูกจ้า
มาเด้อแซ่บๆน้ำกัน
มาเด้อ
แล้ว
แม่
กินข้าว กินหมู หมู หมู หมูชาบู
ตักให้อีแม่เนี่ยอันอันอันอ่อนๆน่ะ
หมูจุ่ม
เอียงก็
มามาบ่เส้นบ่
บ่แม่น
มาหันกินข้าวติ
เต้าหู้
อืมกินข้าวกับลาบปลา
บ่ ติ อ๋อ
กับปลาใส่ม่วง
ตำปลาแห้งปลาย่าง เอ้าหนึ่งเซน
นี่แซ่บๆ
หมูเฮียเสียเลย หนา
เฮียเสียกะหาเอาอยู่ในหันละลูก
มันอยู่ใต้แหละ
อืม
เออยายบ่ได้
กินให้เบิดกันบ่
แซ่บ
ซ่อนอยู่ใส่เบิด
นี่เด้ซอน
ฮะได้บ่
ซ่อนให้อีแม่เนี่ย
นี่เด้
บ่เห็นหงได้เห็น
นั่นล่ะซอน
อืมแซ่บเฮ็ดจังซี่แซ่บว่ะ
น้องพิมพ์อย่าคันไส้หลายลูก
เผ็ดบ่นี่
โอ้ย
กินจังซี่ดีกว่า
จอย
อืม พี่มามาผู้ใดอยาก
หวานหรือเผ็ด
เอาหมูเสียอีกเหรอ
ซิมึง
อู้ยน้ำจิ้มสุดยอดเลย
นี่ซิมันนี่ ซิมันนี่
เงามาตำอีนี่มันจับเล่น กินพี่แล้วมันจังได้กิน
อืม
นี่อันพิมพ์เป็นอย่างคำใส่แข้ง
คู่กัน อีพิมพ์
ขางใส่อันยายแพ้ได้นั่น
ยายแพ้บ่เห็นบ่บอกเขา
อืม
เฮาหมักมันปลอดภัยกว่าเขา
เขาซื้อมาหมักเอาเนาะ
อืม
จากยังบ่พิมพ์อืออืออยู่
อืม
โอ้
ระวังมึงหงายหลังแน่ล่ะลูกลูก
บอกให้ไปนางทั้งคุณบ่ไปเนาะก็แล้วแต่แล้ว
พิมพ์อยากข้ามไส้
ข้างไปแล้ว
แขน
คำใส่กับข้างยายแพ้เลย
เออ มึงจะคำไทยไหมล่ะ
ไปเที่ยงโมงซะเนาะคำใส่
มันจะตกลูก นั่งกินอีลาแม่นั่งกินเร็ว
จะตายน้องเยียนเอี้ยอีเนงสั่น
อืม ฮะ ครับ
เพชรบ่อันนี้
จ้ะ
ตัวพุ่น
เผ็ด
เผ็ดคือกันเนี่ย
บ่
อันไหน
น้ำจิ้มนะ
นี่เด้
บ่นี่
ชิมเบิ้ง อิหยัง
น้ำจิ้ม
อืมสู้กิน
บ่เผ็ด
เออ เอาได้แล้ว
อืมเฮ้ยพิม
อืม
บ่เห็น
นี่ยังไก่
น้ำจิ้มมันนี่เป็นยังไง
เฮ้ยหมูเสียหมูหมูหมู
ผักกาดอันนี้แซ่บ
อืม
นั่นล่ะมันจัง
คอน
จิ้มหวาน
นั่น
อืมอืม
มันหวาน
กวางตุ้งจน
แม่น
มันจังหวาน
อืมแซ่บ
กวางตุ้งรัสเซียจน มันมาแม่
นี่ร้านยังเป็นอันแนวกินกับหมูอัน
จักแล้ว
อืม
นี้เลย
จังซี่ละ ยู เอ็ม เค เขาก็กินจังซี่ละนะแม่นะ
แม่น มันมีผักอันนี้
ปานว่าหู
เฮากับ เอ็ม เค คือกันล่ะนี่
ปานว่าเคยกิน เอ็ม เค นี่หมอ เอ็ม เค ด้วยนี่
เฮากับกิน เอ็ม เค ล่ะนี่ก็ได้
นี่ไม่เออเขาเรียกว่า เอ็ม เค อันนี้แม่
จ้ะ
บ่แม่นซาบู
จ่ายอย่างเดียวเลยชีวิตเนี่ย
เขาเอิ้น เอ็ม เค อันเนี้ย
จริงยังไม่ฟังเลย ยังเรียกก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นอีหยัง
ครับนี่มี
มีเขียว
อืมมียก แม่เนาะ
เอ็ม เค แท้ละติ
อืม
มียกแบบ
เอาลงเยอะลูก
เดี๋ยวของที่เอ็มเคมา
จังมาจังจากเอางานค่ะ
สีเขียวเห็นไหม
เอาเป็นว่าเต็มหมูหรือเปล่า
พี่หมูทั้ง
เตี้ย
เอาลงโหลด
ลงหาอีแม่
เอ้ยมาม่าก็มี
จากเอาเด้อแม่
สุดยอดเลยพี่น้อง
ไปเอาลงแล้ว
มาเด้อสุผู้สุคน
นี่ตักอันนี้ให้แล้วเนี่ยเอา แม่
เอาถ้วยมาเอานี่
แม่เอา
ยาย
เอาจานมา
ยาย
ยายบ่ได้ยินอย่าปากอย่าห้องหลายมื
บ่ได้ยินมันเลยบอกแล้ว
อยายยังหูบ่ได้ยิน
เนี่ยอันนี้เรามักแล้วแม่
เฮ้ย
ยาย
อืม นี่นี่ก็กิน
จับบอแน่ๆ
แซ่บวะ
อร่อยไหม
เอาละ
อร่อยจ้า
อร่อย
เบิ่งมือมัน
กินแล้วไปนอนนะลูกนอนนิดเดียว
นอนบ่ได้แล้ว
นอน จังใดก็ต้องนอน
มากินเอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
อืม เยี่ยมเยี่ยม
เพราะว่ายังมื้อแลงสิยาก
จะม่วงเหรอ ไปสวงเหรอ
บ่ายบ่
แม่
จ้า
บ่ายโมงบ่มา
เลิกตา
นาฬิกาบ่มีจักคน
รับตา
บ่ได้ใส่ เย้
ห่วย
โอ้ยแมงวันจะไป
ผิดแต่ว่าเตือนนี้มาให้ลูกกูผิดเนาะ
อืมคอยว่าแต่มันเป็นลมควันนั่นหว่า
มันปัดเพชรดิ
มาแล้วจังไดเป็นรสเผ็ดเลย
เอาเมืองจากหมองสีเขียว
ตี
เขาก็เขียนไปอยู่ตัว
เนี่ยเพี้ยก็หยิบเอารสแล้วเนี่ยเพี้ยเห็นมันเป็นก้อนๆบางทีเนาะ
อืม
อืม ได้บ่
ได้
แซ่บบ่ลูก นั่งลงนั่งลงไปเต็มไหมจ๊ะนั่งลง นั่งลงลูกเออนั่งลง
ตับเฮ็ดจังไดพิมพ์
น้องไปน้ำ
ของผู้ใดนี่
อืมน้องไปเอาน้ำ
เอาก่อน
บ่
อืม โอ้โหเละเลยนี่นี่ โอ้ ยับไปนะคอห้อน
อย่ามามามาอย่ามา
ไป
เฮ้ย
พี่เร็ว
กินหุ่น
อย่ามาหาแม่
เออ
อย่ามา
ไว้
หาแม่ ให้พ่อจ๋ากินน้ำ
โอ้
ว้าย
นี่เฮ็ดจังซี่ก็ได้มามันจังบ่ไหลหนี เดี๋ยวยายหน่อยเฮ็ดก่อน มันจังสุกครับ น้ำเดือดๆนี่เห็นเนาะ โอ้ผู้ใดเอาลงล่ะ บ่ฮู้เลย
ตัวขี่กระมวยดูนี่นะ
เอา
เอาลงหมดแล้วก็ มันจะสุกในหันที่เก่า
เอาไหม ร้อนๆตับ เอ้ย
โอ้ยนั่งปีนกัน
ตักน้ำมาลง มันจังนัว
อืม
อืม บ้านไหน
อืม
บ้านไหน
นี่ยัง
เบื่อนาย
บอกยัง
นี่มาทีละเบื่อนาย
นี่ไปเอาน้ำจิ้มมานี่มาให้ทอดเนี่ย
จะไม่พอหน่อยไป เร็ว
ดูคุณเป็นไง
เร็วคนเก่ง
คุณเก่งมาก
เก่งมากอืม
เออคนเก่งมากละ อืมบอกคนเก่งมากกว่างานเลย
ผู้ใดมา เออ
คนเก่งมากคือไปนั่ง เรียน
อืมแซ่บมากพี่น้อง มึง เฮ็ดจังซี่คุ้มค่ากว่า
อืม
ได้กินเบิดเทียน
ได้กินเมื่อทุกคนครับ ไปก่อน
โอ้คือได้ตับวะเนี่ยเพื่อน
อืมแซ่บแซ่บขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจครับผมสุขสันต์วันเด็กครับ
เด็ก